อ้าวตัวที่สาม จะได้เป็นตัวไหน ลุ้นกันนะครับ
คนคนหน่อยลูกเออ อ่าเปิดเลยลูกหนูเปิดเลย
ตัวไหนตัวไหน ห้าโอ้น้อง
เอาม้วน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 เหมือนเดิมุ
สาธุสาธุสาธ นะครับผมสาธุ
ม้วนเข้า
ศูนย์หนึ่ง สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะครับผมวันนี้มาตามนะครับ น้องปลื้มใจนะครับหรือว่าเด็กสามตานะครับหรือว่าเทพสามตาเทพสามตาน้องปลื้มใจนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม กราบนมัสการครับครับผม
เจริญพรเจริญพร
ครับผมปู่สถานธรรม
ก็มาใกล้เคียง ก็เชื่อว่า เทพบ้านหลังนี้ให้โชคลาภ แก่ศรัทธาญาติโยม เอฟ ซี ทั่วไป พร้อมทั้งบิดามารดาของน้องปลื้มใจ จะได้ปลื้มใจตลอดไป นะ เอา ยกขึ้นลูก
ยกขึ้นใส่หัว
เอาเถอะเอา ยกขึ้นตั้งนะโมสามจบดังๆ ขณะนี้น้อง ปลื้มใจหรือว่าเทพสามตากำลังตั้งจิต อธิษฐาน ขอหยิบ โชคลาภให้แก่ ช่องแอดมินหรือว่า เอฟ ซี ทั่วไป
ทุกปีเจ้ามีเที่ยวไป
สาธุ
ทุกปีเจ้ามีเที่ยวอยู่บ่
สาธุ สาธุยกก่อนบอกว่าตาม ข้าพเจ้า น้องปลื้มใจ
น้องปลื้มใจ
จะขอจับโชคลาภ
จะโยนะ
ขอจับโชคลาภ
ให้แก่บิดามารดา
แก่บิดามารดา
ให้แก่ เอฟ ซี ทั่วไป
แก่ เอฟ ซี ทั่วไป
ทั่วฟ้าเมืองไทย
ทั่วฟ้าเมืองไทย
ขอให้ได้โชคลาภ
ขอให้ได้โชคลาภ
ขอให้ได้ตัวเลข
ขอให้ได้ตัวเลข
จากกองสลาก
จากกองสลาก
ในวันนี้
ในวันนี้
ในงวดวันที่หนึ่ง
ในงวดวันที่หนึ่ง
มิถุนายน
มิถุนายน
ขอให้ได้ตัวเลขสามตัว
ขอให้ได้ตัวเลขสามตัว
ตรงกับเลขธูป
ตรงกับเลขธูป
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้อธิษฐานจุด
จะอธิษฐานจุด
ในครั้งนี้
ในครั้งนี้
ด้วยเทอญ
ด้วยเถิด
มา สาธุสาธุสาธุพุทธังอารัตนานังธัมมังอารัตนานังสังฆังอารัตนานังสาธุสาธุสาธุเอ้า
อันนี้จะให้จับกี่ตัว
ให้จับสามตัว
สามตัวเนาะ
ชุดแรกจับมาตัวหนึ่งก่อนเอามาให้หลวงตาเนี่ย
เอาบางมัน
เดี๋ยวถือไว้ก่อน หนูถือไว้อย่าวาง ตัวที่หนึ่ง
ลงตามผม ศูนย์นะครับเอาไว้ตรงนั้นเลย
อืม อนุถือไว้
ศูนย์นะครับเอาวางไว้ตรงนั้นเลย
ตัวที่สอง
ศูนย์ตัวแรกศูนย์เนาะ
หนึ่ง
หนึ่ง
ตรงเป๊ะไหมเป๊ะเลยอายุสิบขวบ
อ่า อ่า
อืม
อ้าวตัวที่สาม จะได้เป็นตัวไหน ลุ้นกันนะครับ
คนคนหน่อยลูกเออ อ่าเปิดเลยลูกหนูเปิดเลย
ตัวไหนตัวไหน
ห้า
ห้าโอ้น้อง
เอาม้วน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 เหมือนเดิมุ
สาธุสาธุสาธ นะครับผมสาธุ
ม้วนก็
ศูนย์หนึ่งห้านะครับน้องจับนะครับ
อืม
น้องบอกสามหนึ่งห้า นะครับเลขทูบก็สี่สี่ห้าอ่ะลูก นะครับ
ไปดูใกล้ๆนะครับ
มีเฮเลยนะ เออ ตรงใจที่ชอบ อืม
ศูนย์หนึ่งห้านะครับจับ ออกมาสามตัวเลขทูบสี่สี่ห้าส่วนน้องบอกสามหนึ่งห้านะครับ
ส่วนในความฝัน ที่หลวงตาฝันเห็นน้องบอกว่าอายุสิบขวบแล้ว
ครับ ก็
แล้วหลวงตาก็ฝันเห็นรอสิบอีก
ตรงกันพอดีเลย
เอาต่อไปเป็นเลขสองตัว อ่าเป็นชุดสองตัว
อืม <laughs> เอา
อ่า
ขอให้ อยากให้เป็นตัวไหนสองตัว ฮะสองตัวอยากให้เป็นตัวไหน
เก้า
หนูหันมาทางนี้
เก้าห้า เก้าห้า
สองตัวอยากได้เก้าห้า
สองตัวให้ได้เก้าห้า
งวดนี้
เปิดเลย
อ่าเปิดเลยอ่ะเปิดเป
หันิไปทางกล้องลูก
ด ตัวไหนนะ
ห้า
ฮะ ห้าเอาโชว์สักนิดนึง
เอาโชว์โชว์
เอาโชว์นิดนึง
ห้ามาแล้ว
นี่ห้านะครับอ่าลุ้นลุ้นอีกตัวหนึ่งจะเป็นเลขเก้าจริงๆไหม จะเป็นเก้าจริงๆไหม
อืม
อ่าลุ้นลุ้นกันนะครับทุกคนลุ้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 น
อืมหันไปทางกล้องลูก
อืดอืด
ศู
ศูนย์
นย์โอเค
เอา
เอาละ
ห้าศูนย์
เออ
ห้าศูนย์ก็ตรงกันเหมือนเดิม
อืม
ไม่ไปไหน นะครับศูนย์หนึ่งห้า โอเคนะครับผม อ่ะขอให้ทุกท่านนะครับนำไปวิเคราะห์พิจารณาดีนะครับผมสำหรับน้อง
อืม
ปลื้มใจนะครับเด็กสามตา นะครับผม ก็ขอให้ทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมทางช่องก็เป็นสื่อกลางเป็นแนวทางให้กับทุกท่านนะครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับ
ก็ บอกว่า น้องก็กำลังเรียนหนังสืออยู่
นะครับผม น้องกำลังเรียนหนังสือเนาะอยู่ป สี่ ใช่ไหมครับ
ค่ะ
นะครับตอนนี้อันนี้อยู่บ้านอะไรครับ
หันหน้าไปลูกหันหน้าไปหากล้องบ้านปอแดง
บ้านอะไรครับ
บ้านบัวแดง
บ้านปอแดงตำบลอะไรครับ ตำบลนวลขวาง อำเภอบ้านด่าน จังหวัดบุรีรัมย์อ้าวเพื่อพี่น้อง เอฟ ซี มาหา ยินดีต้อนรับไหมครับ
ต้อนรับเสมอค่ะ
ฮะ ยินดีต้อนรับไหมเผื่อ
พนมมือด้วยสิลูก
เผื่อเอฟ ซี เขามาหาผ่านไปผ่านมานะครับ
ยินดีค่ะยินดีค่ะ
นะครับผมเผื่อจะได้โชคกับน้องนะครับน้องปลื้มใจนะครับอยู่ที่
อืม
บ้านปอแดง
เทพสามตาแห่งบ้านปอแดง
นะครับ ตำบลนวลขวาง
นนฝาง
อำเภอบ้านด่าน นะครับจังหวัดบุรีรัมย์นะครับออกจากบุรีรัมย์ไม่ไกลนะครับผมกี่กิโล
ยี่สิบกิโล
ยี่สิบกิโลนะครับผมถ้ามาจากเส้นบุรีรัมย์ถ้ามาจากเส้น
บุรีรัมย์สตึก
สตึกนะครับ
อยู่ใกล้สนามบินจังหวัดบุรีรัมย์
อยู่ใกล้ๆสนามบินนะครับผมบ้านปอแดง
อืม
ติดถนนใหญ่สี่เลนเนาะ
หากท่านใดจะมาเยี่ยมมาหาก็นั่งเครื่องบินจากดอนเมืองมาลงที่อำเภอสตึกได้
เนี่ย
นั่งนั่งเครื่องมาลง
ที่จังหวัดบุรีรัมย์อำเภอสตึกบุรีรัมย์เลย
อ่า อยู่ใกล้บ้านน้องปลื้ม
เอา สุดท้ายเอาตัวเลขที่น้องชอบ ตัวไหนที่บอกเมื่อกี้นี้จำได้ไหม
ชอบอะไร
ชอบอะไรคะ พูดดังๆค่ะ
ที่หนูบอกตอนแรกหนูชอบอะไร
สามหนึ่งห้า
ตัวไหนครับ
สามหนึ่งห้า
สามหนึ่งห้า แล้วก็เมื่อกี้สองตัวน้องบอกตัวไหน
ห้าเก้า
ห้าเก้าอ่ะทุกคนทุกท่านนะครับผมนะครับให้จับจุดนี้จุดยืนมาเลยนะครับผมสามหนึ่งห้ากับห้าเก้า ส่วนที่น้องจุดธูปก็ลองนะครับนำไป หยิบจับกับสลากกินแบ่งไว้นะครับแล้วก็จับกระดาษเสี่ยงทายได้ศูนย์หนึ่งห้ากับห้าศูนย์นะครับผมก็เป็นตัวเลขที่ใกล้เคียงกันเนาะ
อืม เลขธูปเนี่ยได้ทั้งหน้าและหลัง
นะครับ นะครับผมเป็นตัวเลขที่ใกล้เคียงกันนะครับ อ่ะสุดท้ายท้ายสุด
เลขธูปเสี่ยงทายลอตเตอรี่ได้ทั้งหน้าและหลัง
ครับ
อืม
ขอให้ตัวเลขที่น้องเสี่ยงทายวันนี้นะครับให้ออกมาตรงกับสลากกินแบ่งในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้นะครับผมโอเคครับขอให้ท่านโชคดีนะครับผมในงวดนี้ขอบคุณครับขอบคุณน้องปลื้มใจแล้วก็คุณพ่อนะครับผมคุณแม่นะครับคุณย่าตายายนะครับผมขอบคุณมากนะครับนะครับผมขอบคุณครับเฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
จบแล้ว
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม